สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำ7ผลไม้ที่ถ้าหากว่าถ้าเรากินมากเกินไปจะทำให้เราอ้วนได้นะคะ ผลไม้ 7 ชนิดนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ผลไม้ชนิดแรกก็คือทุเรียนค่ะ ราชาของผลไม้ของเรานี่เอง ทุเรียนกินมากไปอ้วนได้นะคะ ทุเรียนเนี่ยมีคำแนะนำว่าใน1วันเนี่ยควรจะกินไม่เกิน 1-2 เม็ดเท่านั้นเอง ผลไม้ชนิดที่2ก็คือเงาะค่ะ เงาะรสชาติหวานอร่อย กินเงาะมากไปจะทำให้อ้วนได้ แล้วก็ยังทำให้ร้อนใน แล้วก็ได้รับน้ำตาลสูงด้วยค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ กินเงาะอย่ากินมากเกินไป ผลไม้ชนิดที่3ก็คือลำไยค่ะ ลำไยกินมากไปร้อนใน และก็ให้พลังงานสูงนะคะ ถ้ากินเยอะไปจะทำให้อ้วนด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่4ก็คือมะม่วงนะคะ ทั้งมะม่วงสุกมะม่วงดิบเลย โดยเฉพาะมะม่วงสุกเนี่ยจะให้น้ำตาลสูงด้วย ดังนั้นเนี่ยนะคะ กินมะม่วงเนี่ยแต่ละวันเนี่ยอย่ากินมากเกินไป กินไม่เกิน1ผลก็พอนะคะ เพราะว่าถ้ากินมะม่วงมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เราอ้วนนะคะ และยิ่งใครกินมะม่วงดิบกับน้ำปลาหวานอีก ก็จะได้ น้ำตาลจากน้ำปลาหวานขึ้นไปอีกก็ยิ่งอ้วนใหญ่เลยค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ การกินมะม่วง ข้อ5ก็คือขนุนนะคะ กินขนุนมากไปจะทำให้เราอ้วนได้นะคะ เพราะขนุนเนี่ยมีความหวานนะคะ จะทำให้อืดแล้วก็อ้วนด้วยค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ขนุนอย่ากินมากไป ผลไม้ชนิดที่6ก็คือกล้วย กินกล้วยไม่น่าจะอ้วนใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วกล้วยมีน้ำตาลสูงนะคะ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้ากับกล้วยไข่ กินกล้วยดีค่ะ แต่ว่าถ้ากินมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ได้รับน้ำตาลสูงแล้วก็อ้วนด้วย ผลไม้ที่7ก็คือราชินีแห่งผลไม้เลย นั่นก็คือมังคุดค่ะ มังคุดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ แต่ก็เช่นกันค่ะ ถ้าหากว่ากินมากเกินไป ก็จะทำให้เราได้รับแคลอรี่มาก แล้วก็จะส่งผลให้เราอ้วนด้วยนะคะ คือ7ผลไม้นะคะ ที่กินมากเกินไปจะทำให้เราอ้วนได้ จะต้องระมัดระวังนะคะ ในการกินผลไม้เหล่านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลไม้ทั้ง7ชนิดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ เพียงแต่ระมัดระวังในการกินมากเกินไปเพื่อไม่ให้อ้วนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ